สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันพุธวันพุธบ่ได้กินข้าวร่วมพากันหลายมื้อแล้ว ถ้าแต่หัวหน้าสมรศรีลีลาโพด กับข้าวหลายอย่างมื้อนี้เอ้ยแซ่บๆมีทั้งข้าวจี่ น้ำตกหมู ผสม มีแต่แนวแซ่บๆเลยมื้อนี้ คือบ่เอาพริกมาเนี่ย
บ่มี
เนาะ แผนกเปิดประตูมาแล้วบ่เห็นเด้
มาแล้วครับ
มาแล้ว ผสม สุกบ่ดัง อืม
กลาง เห็น ปลาแบบนี้สั่งอย่างเดียวกินได้แต่แถวนี้มันยังวะ กินได้แต่แถวนี้มัน
คำแรกก็ถือของเลยบ่
คำแรกก็ถือของเลยกลาง ข้าวจี่
กินได้แต่แถวนี้มันยังวะ แต่เค
ข้าวจี่ผู้จัดการซื้อมาฝาก
เฮ็ดผสมนี่แซ่บแซ่บปลาอันหานี่ก็เด่นแต่ก็กลางหลายว่าซั่นเนาะ เฮ็ดผสมนี่แซ่บ
ยัง
คุณ
เฮ็ด
เห็ดไข่ แซ่บจ้ะ มันจะน่าแซ่บด้วยมัน จักสิสดอันไหนเลย แกงไก่ใส่ปีกล้วย แซ่บบ่หัวหน้ามัน
ใครแหน่อยู่ ใครก็บ่ได้กินอยู่
<laughs> ใครก็กินบ่ได้เนาะ ผสมขี้ก้าง แยงเลยบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ มามาครับ
มาครับกินน้ำกันครับ
มาเด้อกินข้าว มันจะแนวแซ่บครับมื้อนี้